สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Kitchen Bank ครับเป็นรายการที่มีแต่ความอร่อยและก็มีแต่ความสนุก ในช่วงเย็นๆตอนนี้ฮะก็เป็นช่วงที่ perfect มากฮะในการดูรายการ Kitchen Bank นั่นเองฮะก็เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถดูไปกินไปอร่อยไปลื่นหูลื่นตาลื่นท้องนั่นเองฮะท่านผู้ชม
Kitchen Bank จะพาคุณไปเข้าครัวด้วยความสนุกสนาน กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาประชันฝีมือทางด้านอาหารในช่วง Banky Cooking
เอาเงี้ยอ้วนๆเตี้ยๆเหมือนผมใช่ไหม
ไม่ได้ว่าพี่
และจะพาคุณออกไปหาร้านอร่อยๆในย่านต่างๆทั่วประเทศ พร้อมจัดอันดับ สิบ ร้านอร่อยขั้นเทพกับช่วง Banky Ranking
อาจารย์หรือเปล่าคล้ายๆ
อุจาเอ้ยอาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่ เห็นไหมอย่าเผลอเลยนะ
ครับท่านผู้ชมก็ก็เข้าสู่ช่วงแรกนะฮะของ Kitchen Bank นั่นเองก็คือช่วง Banky Ranking นั่นเองฮะเราก็จะพาไปดู สิบ อันดับร้านเด็ดๆน่าโดนเห็นเราอยากไปแน่นอนนะฮะเราตอนนี้ผมต้องโยนความรับผิดชอบให้คุณการนั่นเองฮะแล้ววันนี้เราไปดูกันว่าคุณการจะพาท่านผู้ชมไปไหนฮะแต่ผมเฉลยนะฮะเฉลยก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งดูคุณการนะดูผมก่อนไปแถวประชานิเวศเองฮะไปกันเลยครับ
สวัสดีครับผมการขวัญเมืองครับและนี่คือ Banky Ranking นั่นเองครับสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมครับมาย่านที่เรียกว่าประชานิเวศนะครับเป็นย่านเก่าแก่อีกย่านหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับและแน่นอนครับว่าประชานิเวศมีความอร่อยรอคุณผู้ชมอยู่มากมายหลายร้านวันนี้สิบอันดับในย่านประชานิเวศจะมีร้านอะไรบ้างนั้นเราไปเริ่มกันที่อันดับสิบเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับสิบร้าน A Garden View แห่งนี้ครับ
คือร้านนี้เป็นร้านที่พี่เริ่มทำมากับเพื่อน ทำมาได้ห้าปีกว่าแล้วค่ะ อาหารก็มีอาหารทั่วไปอะค่ะ เป็นอาหารจานเดียว แล้วก็เป็นอาหารไทย แล้วก็มีอาหารฝรั่งเสริมนิดหน่อย
มาดูกันสิครับว่าเมนูยอดที่ทางร้านมีอะไรบ้างยำสลัดกุ้งสดด้วยกุ้งที่มีความสดเนื้อแน่นและน้ำสลัดที่รสชาติกำลังพอดีรวมถึงโรยเบคอนเนี่ยกรุบกรอบไปด้วยนะฮะพร้อมตัดความเลี่ยนด้วยพริกขี้หนูสวนนะฮะ
มันก็จะมีครบรสอะค่ะ มีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
มาต่อกันอีกอีกเมนูนะครับถั่วแขกผัดพริกเกลือครับด้วยความกรุบกรอบของถั่วแขกที่ปรุงรสและคลุกเคล้ากับกระเทียมเจียวและก็พริกแห้งนั้นทำให้ใครที่ได้ลองลองลิ้มชิมรสนะครับต้องบอกว่าขอเอาขออีกจานหนึ่ง
ถ้าใครผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาทานนะคะ ที่นี่ก็เป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศก็กันเองค่ะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชิมความอร่อยรสมือแม่อย่างร้านนี้ครับครัวข้าวหอมแห่งนี้
เมนูเนี่ยเราจะเปลี่ยนทุกวันขึ้นอยู่กับว่าแม่ครัวเนี่ยจะจ่ายตลาดแล้วได้อะไรมาครับเพราะฉะนั้นเมนูที่ร้านเราจะจะหมุนเวียนทุกวันครับแต่ว่าจะมีเมนูยืนพื้นอยู่ก็เยอะเหมือนกันครับ
สำหรับเมนูเด็ดของที่ต้องนี่เลยครับน้ำพริกมะขามอ่อนได้รสความจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีทานคู่กับปลาทูผักและข้าวสวยร้อนๆโอ้โหแค่นี้ก็ฟินแล้วครับคุณผู้ชมหรือจะทานคู่กับจานต่อมานี่ก็ได้นะครับดอกขจรผัดไข่ครับเมนูเพื่อสุขภาพที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและเมนูสุดท้ายนะครับนี่เลยครับหอยแมลงภู่อบซอสเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูแนะนำที่กำลังได้รับความนิยมมากๆ
ก็เชิญชวนคนที่ยังไม่เคยมาครับหรือว่ายังไม่รู้จักร้านครัวข้าวหอมเนี่ยหรือว่าอาจจะอยู่ในหมู่บ้านประชานิเวศแต่ว่ายังไม่ทราบว่ามีร้านครัวข้าวหอมอยู่ตรงนี้นะครับเชิญเชิญมาทานอาหารไทยเพื่อสุขภาพครับ
ร้านคาเฟ่อาซูค่ะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในย่านประชานิเวศหนึ่ง
ร้านเล็กๆแต่งในบรรยากาศเรียบง่ายแต่เป็นขวัญใจของนักชิมย่านนี้ครับต้องโทรมาสั่งเมนูกันล่วงหน้าเลยทีเดียวครับ
วันนี้นำเสนอสองรายการค่ะ เมนูแรกคือข้าวขยี้ปลาทูกากหมู อันนี้จะเป็นจานเด็ดของเรา คือมันมันเป็นเหมือนอาหารง่ายๆ ซึ่งไม่มีใครทำขาย คนลูกค้าที่ไปทานก็จะชอบว่าเหมือนเหมือนได้กินกับข้าวบ้าน
รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นปลาทูและความกรุบกรอบของกากหมูทานคู่กับผักสดสักนิดจานนี้ยกนิ้วให้เลยครับและถ้าใครชอบแนวฟิวชั่นนิดๆนะครับผมว่านี่เลยครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่กุ้งครับ
อันนี้ก็จะเป็นฟิวชั่นประมาณว่าอิตาเลียนเจอญี่ปุ่น ถ้าของญี่ปุ่นเขาก็จะใช้อาจจะใช้เมนไทโกะของเรามาใช้ไข่กุ้ง แล้วก็เป็นคาโบนาร่าก็คือเป็นเป็นครีม มีความเข้มข้น ใส่พาร์เมซานชีส แล้วก็มีซอสพริกมันก็จะออกเผ็ดนิดๆ ก็คือไม่ไม่คนทานไม่เลี่ยนนะคะ
หากใครชอบความอร่อยแบบหลากหลายในแนวรสชาติแบบนี้แล้วก็ผมแนะนำครับคาเฟ่อาซูรอคุณผู้ชมอยู่ครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาสู่ความอร่อยในอันดับที่เจ็ดของเราสัปดาห์นี้ครับชื่อว่าแปดแปดแปด ชื่อที่เป็นภาษาเขียนกับตัวเลขที่เป็น number number คือแปดแปดแปด E I G H T S ที่แปลว่าเลขแปด
ใช่ครับ
แต่แต่ภาษาภาษาของร้านคือ A T E
ครับผม
นะที่แปลว่า
กินครับผม
กินแล้วมันเกี่ยวเกี่ยวสองอันมันเกี่ยวกันยังไงครับคุณใหญ่
ร้านเราต้องการที่จะนำเสนออาหารแบบเป็นสามสัญชาตินะครับผม
อือฮึ อ๋อฮะ
ครับเป็นอาหารฟิวชั่นเอเชียครับผม
เอเชีย
ไทยก็คือเอเชียใช่ไหมฮะญี่ปุ่น
ครับผม
แล้วก็ตะวันตกครับผม
อ๋อ
ครับผมเมนูแรกเป็นเป็น appetizer ครับผมเป็นอาหาร
appetizer
ปีกไก่ทอดแปดแปดแปดครับผม
และ signature นี่มันแตกต่างกับปีกไก่ทอดที่อื่นยังไง
ปีกไก่กลางครับผมจะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุด
ครับผม อ่าฮะ
ก็จะกินยากในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะเนื่องเนื่องจากมีกระดูกสองอัน
อ่าฮะ ถูกถูกถูก
ครับผมทางร้านก็แงะให้เหลือกระดูกอันเดียวครับผมเราสามารถลูดกินได้เหมือนน่องเลยแต่จะสะดวกกว่ากินน่องไก่ครับผม
แล้วตัวตัวน้ำจิ้มนี่
เป็นโหระพาปั่นเป็นเพสโต้ครีมซอส
เป็นเพสโต้ซอสนะไปที่เมนูต่อไป
ก็เป็นอีกหนึ่ง appetizer ครับผมจะเป็นมันบดอบชีสครับ
ครับ แล้วราดด้วย
อ่าเกรวี่ครับผม
เกรวี่นะฮะ
ครับ
อืม อร่อยอ่ะ ไปที่จานต่อไปดีกว่าครับ
เป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกกระเทียมครับ
สูตรนี้ใครคิดขึ้นมาครับเนี่ย
อืม ผมคิดเองครับผม
จริงเหรอเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นนะอืมผมว่าคุณใหญ่นี้ไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านอย่างเดียวนะ
เชฟด้วยครับ
เป็นเชฟด้วยเอาทำไมผมข้ามประเด็นนี้ไปได้ยังไง
เคยไปเรียน ที่ต่างประเทศนะครับผมแล้วก็ชอบทำอาหารจนวันหนึ่งกลับมาเออเราลองเปิดร้านของตัวเองดูบ้าง
อือฮึ อือฮึ
หลังจากทำมาหลายๆที่ครับ
อือฮึอร่อยมากครับคุณผู้ชมผมชอบนะมาถึงจานนี้
สไตล์ยำของไทยครับผมแต่จะเราจะทำใช้เป็นก้อยซึ่งเป็นยำของทางเหนือ
อือฮึ อืม อันนี้เราใช้ปลาอะไรนะครับ
ปลาโอครับผมปลาทูน่า
แล้วนี้รายการของเรานะครับก็มีผลิตภัณฑ์จากซอสตราภูเขาทองนะครับมอบให้กับทางร้านด้วยไปเติมความอร่อยให้กับลูกค้านะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอเอาใจสาวกเกาหลีกันบ้างครับกับร้านชื่อว่ามินซู หาไม่ยากเลยนะครับร้านนี้เลี้ยวเข้าโครงการณตลาดบองมาเช่ผ่านป้อมรับบัตรจอดรถปุ๊บเจอเลยครับร้านมินซูนะครับเขาจะเน้นอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิมรสชาติแบบเกาหลีแท้ๆเมนูอร่อยของที่นี่มีเยอะแยะมากมายแต่เมนูยอดนิยมที่ใครๆมาต้องสั่งจานนี้เลยครับ
เมนูโคจูจังกระทะร้อนเป็นเมนูหลักที่ลูกค้านิยมทานมากที่สุด ขายดีที่สุด
ที่จะทานเปล่าๆก็อร่อยหรือหากว่าทานแบบห่อผักและกับเครื่องเคียงแบบเกาหลีเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันครับ
ไก่ทอดทักกังจองนะครับของเราจะมีน้ำผึ้งผสม รสชาติจะหอม ผัดกับซอสโคจูจังแล้วจะรสชาติดีครับ
อีกเมนูที่ขาดไม่ได้ของสาวกเกาหลีก็คือเมนูข้าวยำครับ
ข้าวยำไข่กุ้งนะครับของเราจะรสชาติเด็ดก็คือซอสเราจะเข้มข้น อร่อย
ข้าวยำเสิร์ฟมาร้อนๆราดซอสสูตรดั้งเดิมของเกาหลีจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จพิธีใส่ปากได้เลยนะครับผมว่าเราลองมาลองซดน้ำซุปให้คล่องคอกันอีกเซนก็ดีนะครับเมนูน้ำซุปกระดูกหมูที่นี่อร่อยจริงๆเลยนะครับต้องบอกว่าคุณผู้ชมถูกอกถูกใจแน่นอนกับที่นี่ร้านมินซูครับ
ครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างฮะผ่านไปห้าร้านแล้วเด็ดไหมถ้ายังไม่เด็ดนะฮะต้องรอดูช่วงต่อไปก็คืออีกห้าร้านอีกห้าร้านต้องเด็ดกว่านี้แน่นอนฮะแต่ว่าในระหว่างนั้นตามผมเข้าครัวดีกว่านะฮะในช่วง Banky Cooking นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีแขกรับเชิญมาสองหนุ่ม หล่อ อารมณ์ไม่ดีเลยอะหนุ่มหล่อไม่ชอบอะ หล่อกว่าผมอะแต่ไม่เป็นไรหรอกยอมเขาหน่อยวันนี้แต่ว่าหล่อไม่หล่อไม่เป็นไรฮะเราไปดูว่าวันนี้ผมจะทำอะไรดีกว่าไปเลยครับ
แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
ตอนนี้เราก็อยู่กับสองหนุ่มนะฮะนี่คุณแอม
สวัสดีครับสวัสดีพี่แบงค์ครับ
อ่านี่คุณท็อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แบงค์ครับผม
นี่ก็คือเข้าสู่รายการคิดเช่นแบงค์ มีผลงานทำอะไรครับตอนนี้คุณท็อป
อ่าผมเพิ่งจะถ่ายแฟชั่นครับผมเป็นส่วนใหญ่จะถ่ายแฟชั่นมากกว่า
ครับ
ของผมใช่ไหมฮะก็จะเป็นหนังทางละครละครพิธีกร
วันนี้ใครจะมาทำอาหาร
อ่า
อย่างผมเนี่ยต้องส่งน้องชายไปทำละ
ใช่เหรอครับพี่
<laughs> เอาพี่ทำ
พี่ถามผมสักคำไหมครับ
เอาเหรอฮะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปขายหน้าเอง
โอเค
ไม่เป็นไร
โดยที่คุณท็อปเนี่ยจะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใคร
โอ้
แล้วเรามาดูกันว่าใครจะทำอร่อยกว่า
ได้
เราต้องเลือกด้วยใช่ไหมครับ
ต้องเลือกด้วย
นี่ผมเหยียบเท้าไปแล้วครับยังไงผมก็ต้องชนะวันนี้เอาดิ
เขารู้แล้วเขารู้รู้กันแล้วโอเคตอนนี้ไปกันเลยดีกว่าคุณแอมไปทำกับข้าวดีกว่าเข้าครัวเลย
ได้ครับไป
เมนูนี้ผมก็ยังไม่เคยลองทำ
ยังไม่เคยลองทำเหมือนกัน
ใช่ข้าวหมูทอด
หมูทอด
step แรกเนี่ยเราก็จะเอานี่ค้อนนะฮะ
อ่า
ทุบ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 ให้มันบางลง
อ่า
อ่าเพื่อที่เราจะทอดแล้วมันจะได้สุกได้ง่าย
เราก็จะได้เป็นแบบนี้
เราก็ได้แบบนี้นี่ step ต่อไปนะฮะเราก็จะหมักก็คือเราก็จะใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะนะ
ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ
อย่าใส่เยอะนะฮะเพราะว่าเพราะเวลาพวกโปรตีนเงี้ยลงไปทอดเนี่ยมันจะทำให้สีเนี่ยคล้ำเร็วนอกนั้นก็จะตามด้วยพริกไทยดำในระหว่างที่เรารอ
ได้ครับ รอเนื้อหมัก
รอเนื้อหมักครับผมเราก็จะใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ ครับผม
เหล้าจีนครับเหล้า
อันนี้เหล้าจีน
เหล้าจีน
โอ้โหแค่ดมก็เมาแล้วฮะ
สองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะโอเค
น้ำตาลครับหนึ่งช้อนชาตอนนี้ครับเราก็จะมี ผงพะโล้
ผงพะโล้
ก็ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะสองช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่แป้งนิดนึงครับใช้แป้งอเนกประสงค์ครับประมาณ หนึ่งหยิบมือใช่เอาตอนนี้เรามาทอดหมูกันเลยดีกว่า
แค่นั้นเอง ได้ครับผม
เอาแป้งเนี่ยคลุกกับหมู
ครับ
บางๆก็
ผมเป็นคนกลัวน้ำมันอย่างนี้นะ
เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกลัวน้ำมันเนี่ย
กลัวน้ำมันว้ายกลัวน้ำมันไม่ใช่งั้น
อืมนี่
นี่ ที่เหลือก็เป็นผัดผักแล้วครับ
มันมีความร้อนอยู่แล้ว
ครับผม
นะ ไหน professional หน่อย professional หน่อย ตอนนี้ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วถั่วเหลืองสักหนึ่งช้อนชาเอาขึ้นมาพักได้เลยครับ
ครับผม เอาขึ้นหน้าพักเลยนะฮะเดี๋ยวผมได้ครับผมสเต็ปต่อไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวพี่เอาจานให้พี่เอาจานให้ เราจะทำเอาหมูเนี่ยไป ราดซอสนี่นะครับเราก็จะมีต้นหอม
ต้นหอม สูบเพื่ออะไรครับให้กลิ่นมันออก
ให้กลิ่นออกใช่
อ๋อ
นะนะ ก็เอาซอสที่เราทำเนี่ยลงเลยครับ
ได้เลยครับสองสองอันเลยฮะ
อ่าเพราะว่าเราหมูสองชิ้นเยอะหน่อยอืม
ได้ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่
จัดจาน
จัดจาน
ทะเด เสร็จแล้ว เหมือนอาหารฮ่องกงเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วจากรูปร่างหน้าตานี่พอเดาออกไหม
ครับ
ว่าอันไหนเป็นของใคร
อันนี้น่าจะเป็นของพี่แอมฮะพอดูทรง
ทำไมครับเหมือนฮอทดอก
ตัว
ทำไมฮะ
ยาวๆยาวๆตัวยาวๆเหมือนพี่แอม
ยาวๆฮะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่รักกันจริงว่ะ
เอาอย่างเงี้ยอ้วนๆเตี้ยๆเหมือนผมใช่ไหม
ไม่ได้ว่าพี่
เอออ่านะฮะ
แล้วตอนนี้ลองชิมเลยดีกว่า
เราให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
เออ
เป็นไงโอ้โหสุดยอด
อร่อยมากเลยโอ้
ยังไม่ได้กิน เออโอ้โหตายแล้ว
นี่กะจะไม่เล่นแล้วนะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
อ่าแล้วลองอันนี้อ่าลองอันนี้
เออกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
อืมอืม อร่อยครับ อันนี้จะหวานหวาน
ชอบไหนกว่า
ผมเหรอครับ อ่าตามส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบหวานอยู่แล้วครับผมเลยชอบชอบจานนี้แต่จานนี้ก็หอมครับ
พี่จะเฉลยให้ฟังครับ
จริงๆเราช่วยกันทำ
แต่
แต่ทำไมรสชาติออกมาไม่เหมือนกัน
เอออาจจะทอดนานกว่า
อาจจะแต่แบบว่าชิ้นหมูมันอาจจะรูปร่างมันไม่เหมือนกันมันเลยทำให้ texture ไม่เหมือนเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเมนูสุดแสนง่ายง่ายดายมากๆขนาดคุณแอมยังทำได้เลยใช่ไหม
เออ ดูด
โอเคครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราต้องไปเบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวหลังเบรกเรากลับมาเจอกันอีกห้าร้านในช่วง Banky Ranking เองไปกันเลยครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดร้านอร่อยเด็ดอันดับที่ห้าถึงอันดับที่หนึ่งรอคุณผู้ชมอยู่จะมีร้านไหนในใจคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่าอย่าลืมติดตามกันนะคะ